สวัสดีครับ อ่าอันนี้ขาตั้งกล้อง อ่าจากร้านยี่สิบบาทนะครับ พอดีมันหักไปแล้วมันพังไปแล้วครับ นี่นะครับ มันพังไปแล้ว เสียไปแล้วนะครับไอ้นี่พอดี ลูกชาย กำ อันนี้ก็จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ พอดีเห็นกำลังจะทิ้งไปก็เลย เฮ้ย เอามาก่อน เอามา เอ่อ ปรับ นี่นะครับ จะเอากลับมาใช้งาน ใหม่นะครับ นี่ ก็อุปกรณ์ที่จะเตรียมก็มีไม่เยอะครับ เอ่อ อันนี้ เราจะเอาเป็นไม้ก็ได้นะครับ พอดีมันมีเหล็กที่บ้านตัดไปทำตัวเชื่อม ก็เลย เอามาใส่ตัวนี้ได้ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสว่านนะครับ แล้วก็มีบล็อก อ่า มีบล็อกเหลี่ยม บล็อกเหลี่ยมเป็นประแจ แล้วก็มีน็อตครับ ไขควง มีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า ไปชมกันเลยครับ ใช่ อย่างแรกนะครับ อันนี้สว่านนะครับ เราก็เอาไปเจาะข้างล่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เจาะให้มันมีรูอย่างนี้นะครับ ครับ อ่า ไอ้สส่วนของตรงนี้นี่มันจะเปิดได้นะครับ เปิดได้ นี่ครับ พอเจาะให้มันเป็นรูอย่างนี้นะครับ อันนี้ ของเดิมมีรู ถ้าไม่มีรูเราก็เจาะได้นะครับ ตรงนี้ เราก็เจาะได้นะครับ เอามาประกบกันง่ายๆนะครับ ตก นี่ครับ น็อต ถ้าน็อตนี้ต้องมีหัวบน น็อตนี้ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ไม่เป็นไร ถ่ายเลย นี่ครับ จับอย่างนี้ แล้วก็หมุนเข้าเลยนะครับ
ป้าป๋องโทรมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
ดูตัวเอง
หมุนเข้าเลยนะครับ
ดูสภาพผู้คนสิเขาคือราชาเราที่เราสาบานว่าจะทำดีและเขาก็สาบานจะปกป้องและรับใช้เราฉันจะให้ความเป็นอยู่ของประชาชนมาก่อน
นี่ครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาน็อตเข้าไป น็อตเข้าไป
แม้ราชาคริสจะทำผิดพลาดไปบ้าง
ประแจจะเป็น
อย่างทำบ่อน้ำพังหรือเป็นต้นเหตุที่ทำให้โครงสร้างพื้นฐานในเมืองต้องเสียหาย
เอ่อเบอร์สิบสองนะครับ เอ้ยเบอร์สิบพูดผิดขอโทษครับ เป็นเบอร์สิบนะครับ
ขอพวกเราจงอย่าทำลายทุกสิ่งแต่ร่วมมือกันแก้ไขไปด้วยกัน
ผมว่าจับอย่างนี้ครับ
ได้ยังไงล่ะคุณควรเป็นราชาแทนหรือราชินีอะไรก็ได้
หมุนไปเลยครับ หมุนให้มัน
เจ้านายเถอะ
สต็อปก่อน เราไขจากตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ ประกอบเข้าไปเลย หมุนหมุนหมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เราจะได้ขาตั้งกล้องแบบนี้ ของเรา นี่ นี่นะครับ มันค่อนข้างจะแข็งแรงถ้าเป็นปกติของมันนี่เราเราอย่างนี้นี่มันจะล้มแล้วนะครับ ถ้าเราเอาลงไปอย่างนี้เนี่ยจะล้มแล้วครับแต่อันนี้นี่ลงไปแค่ไหนก็ไม่ล้มครับ นี่ครับ ถ่ายได้ร้อยแทบจะร้อยแปดสิบองศาเลยครับ เพราะว่าข้างล่างมันหนักครับฐานมันหนัก มันมีฐาน นี่ครับ อันนี้ตอนแรกๆว่าจะเอาสีมาพ่นด้วยแต่ไม่ทันนะครับ ตามมีตามเกิดครับ นะครับ โอเคนะครับถ้ายังไงก็ อาจจะเป็นประโยชน์ กับ ผู้ชมไม่มากก็น้อยยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณครับ